บ้านเรา
นี่ค่ะ อันนี้ก็
มันก็ต่างกันตรงนี้อยู่นะลูกนะ
พญานาคอีกตัวหนึ่งนะคะ
แต่จำเป็นเองนะครับ
เป็นพญานาคยิ้ม
ที่อยู่บนสวรรค์ชั้นที่ 1ถึง7 ก็ตาม
มันจะมีหลากหลายอารมณ์ ที่ปั้นอยู่ในตรงนี้อันนี้พญานาคยิ้ม
จำเป็นต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์
ตัวใหญ่ที่สุดเลยค่ะ
เพื่อใช้บุญใช้กรรม
ยิ้ม ยิ้มเรามาถ่ายรูปเราก็จะยิ้มไปด้วยนะคะ
เหมือนอนาคตเขาบอกว่านะครับพระอริยเมตไตรจะมาตรัสรู้เป็นพระอรหันต์ต่อไป
นี่คืออารมณ์ของคนมาเที่ยวแล้วก็ คน
ใครไปเกิดกับตรงนั้นเขาบอกคนเราจะมีบุญวาสนา
จินตนาการ ให้มีความสุข มาค่ะ อันนี้เป็นรูปปั้นพระราหูอมจันทร์ค่ะ วิจิตรมากเลยวิจิตรพิสดารแล้วก็
จากนางสาวสายพินเชา
มหัศจรรย์ค่ะที่นี่มาแล้วก็อยากมาอีก
บับพิมารี
มันยังไม่อิ่มเอมใจนะคะดูสิคะ
ที่มารีที่มารีขนาด
แล้วก็
ถ้าติดคอหายลูกหาเด้อ
ตัวก็จะเป็นสีเงินทั้งหมดเลยค่ะ บรรยากาศจะเป็นสีเงิน
จะบริจาคเป็นเงิน 60 บาท
พญานาค ทุกตัว
สีรถสีงา
ก็จะเป็นสีเงินใครมาเที่ยวชมก็จะได้มีเงินมีทอง
นะครับ ในเมื่อพระขอลูก จะดูยำเรา
มาค่ะมาเที่ยวกันนะคะ
100
เป็นพระพุทธเจ้าองค์เล็กนะคะ องค์เล็กที่ เป็นรูปปั้น ที่วัดในวัดเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธเจ้า เนี่ยองค์กลางรองลงมานะคะนี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ แล้วก็เป็นพระพุทธเจ้า องค์ที่ใหญ่ที่สุดตามธรรมชาติที่ เรากราบไหว้นี่ค่ะ เป็นองค์ ปัจจุบันที่ จารึกไว้คือองค์นี้นะคะ ใหญ่กลางแล้วก็เล็กรองลงมา คิดได้ค่ะ อันนี้ก็คือ พระอุปคุตนะคะนี่ค่ะ
แบบน้ำสีน้ำหนักจากไหนมาจาก
จะอยู่ตรงกลาง
ป้า
พอดี center ของ
มาจากต้น คนโตข้ามรถ
บริเวณนี้นะคะบริเวณรูปปั้นพญานาค
โอเคเลยแม่
ทั้งหมดนี่แหละค่ะ
ยังบริจาคเป็นเงิน 100 บาท
ราหูอมจันทร์อย่างนี้ก็จะอยู่ตรงนี้
นางสาว
นี่ค่ะ
รัตนัน
สวยงามมากเลยนะคะ
ประพินมามู